สวัสดีค่ะเอออยู่เต็นท์ก้องยนต์นะคะ อยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกวันนี้จะเสนอรถเออ Mitsubishi Lancer EX นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ สีดำปี สองพันสิบ ค่ะ ตัวนี้จะมันจะมีจุดเด่นตรงที่ว่ารถคันนี้วิ่งน้อย แล้วก็สภาพสวยมาก ออกใหม่ป้ายแดงนี่คือราคา แปดเก้าเก้า นะคะ แต่ทางร้านนี้ตอนนี้โปรโมชั่นจะขายอยู่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ และสภาพไม่มีชนนะคะ รถคันนี้สวยเดิมๆแบบเดิมทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็บางรถสภาพเดิมอะค่ะ ยังไม่เคยทำสียังไม่เคยอะไรเลยค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นแอร์แบ็คคู่ แล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามทุกระยะของรถเลยนะคะ มี book service อยู่ในรถนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะ Lancer EX นะคะนี่คันนี้นะคะ ถึงจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ แต่สามารถเติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้นะคะ ในราคาลิตรละ ยี่สิบเอ็ด บาทเองค่ะ ถ้าสนใจตัว Lancer EX นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ค่ะ